เฮ้ย นายรู้สึกเหมือนกันไหมว่าบรรยากาศช่วงเนี้ยมันเริ่มเดือดปุดๆขึ้นมาละ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันดีเดย์ 8 กุมภาพันธ์ 2569 วันเลือกตั้งใหญ่
จริงเพื่อน คือต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย ร้อนแรงยิ่งกว่าแดดเมืองไทยอีก แถมสถานการณ์นั้นมันไม่ได้แค่เดือดนะ แต่มันซับซ้อนแบบชวนปวดหัวเลย วันนี้เราเลยต้องมานั่งจับเข่าคุยกันหน่อย เอาให้เห็นภาพชัดๆไปเลยว่า ก่อนจะถึงวันหย่อนบัตรจริงๆเนี่ย การเมืองไทยมันกำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่
คือเรามีข้อมูลอยู่ในมือแน่นปึกเลย ทั้งสถิติทั้งบทวิเคราะห์จากหลายสำนัก แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดที่อยากชวนคุยคือ สมการการเมืองรอบนี้มันดูย้อนแย้งชอบกล
ย้อนแย้งยังไงวะ
ก็ตรงที่ว่าพรรคที่คนกรี๊ดที่สุดพรรคที่กระแสแรงที่สุด อาจจะไม่ใช่พรรคที่ได้เป็นรัฐบาลนี่ล่ะ
อ๋อ ประเด็นนี้แหละคือหัวใจของเรื่องเลย คือถ้ามองให้ลึกนะ การเลือกตั้งรอบนี้มันคือสงครามระหว่างสองขั้วอำนาจที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
สองขั้วที่ว่านี่คืออะไร ฝ่ายประชาธิปไตยกับเผด็จการเหรอ
ไม่เชิงว่ะเพื่อน มันลึกกว่านั้น มันคือการปะทะกันระหว่างกระแสกับโครงสร้าง ขั้วแรกคือกระแสความนิยมระดับประเทศ ที่วัดกันผ่านโพลผ่านโซเชียล แต่อีกขั้วหนึ่งคือ โครงสร้างการเมืองในพื้นที่จริงที่มันฝังรากลึกมานาน
อ๋อ พวกเครือข่ายหัวคะแนน ระบบอุปถัมภ์หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าบ้านใหญ่ใช่ไหม
ใช่เลย นี่แหละตัวแปรสำคัญ เพราะฉะนั้นนะ การเลือกตั้งครั้งเนี้ยมันไม่ใช่แค่มานั่งนับแต้มว่าใครได้เสียงโหวตเยอะสุดแล้วชนะ แต่มันเป็นบทพิสูจน์เลยว่า พลังแบบไหนกันแน่ที่จะเป็นฝ่ายคุมเกมจะตั้งรัฐบาลได้จริง
น่าสนใจมาก งั้นก่อนจะไปดูว่าใครเป็นใครในเกมนี้ เราลองย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายนี้หน่อยไหม เพราะการเมืองไทยช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี่อย่างกับนั่งรถไฟเหาะตีลังกา
เอานี่ จุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะ คือผลการเลือกตั้งปี 2566 ตอนนั้นพรรคก้าวไกลหรือพรรคประชาชนในตอนนี้เนี่ย ชนะถล่มทลาย ได้สสมากที่สุด แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ เพราะตอนนั้นมันมีกำแพงที่ชื่อว่า สว 250 คนขวางอยู่นะ ถูกต้องตามบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญปี 60 สวมีสิทธิ์โหวตเลือกนายกด้วย มันเลยเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นเจตจำนงของประชาชนเอาไว้ แคนดิเดตนายกของก้าวไกลตอนนั้นเลยไปไม่ถึงฝั่ง
แต่เดี๋ยวนะ ข่าวดีคือในการเลือกตั้งปี 69 นี้อำนาจพิเศษของสวตรงนี้มันหมดอายุขัยไปแล้วนะเพื่อน
ใช่ นี่คือจุดเปลี่ยน เกมรอบนี้อำนาจการตัดสินใจ จะกลับมาอยู่ในมือของสส500 คนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่มีตัวช่วย ไม่มีแต้มต่อจากสวแล้ว พอจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ตอนนั้น มันเลยเกิดเหตุการณ์พลิกขั้วประวัติศาสตร์ขึ้นมา พรรคเพื่อไทยที่เคยบอกว่าจะไม่จับมือกับพรรคสองลุง ก็หันไปจูบบากตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้วเฉยเลย จนได้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายก แต่ก็อย่างที่เห็นอยู่ได้ไม่นานก็โดนสอยร่วง กลายเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะไร้เสถียรภาพแบบของจริงเลย เพราะภายในเวลาไม่ถึง 2 ปี เรามีนายกถึง 3 คน สามคนเลยเหรอวะ ไล่มาเลย ตั้งแต่คุณเศรษฐาโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นจากตำแหน่ง มาต่อเป็นคุณแพทองชินวัตรสถานการณ์ก็ยิ่งดูเปราะบางเข้าไปใหญ่
เคสของคุณแพทองชินวัตรนี่ถือว่าสั่นสะเทือนรัฐบาลรุนแรงมาก อ๋อจำได้ละที่มีคลิปเสียงหลุดออกมาดังมากช่วงนั้น
ใช่คลิปนั้นแหละ เนื้อหาในคลิปมันทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนไปจนหมดเกลี้ยงพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มระแวง จนสุดท้ายพรรคภูมิใจไทยตัดสินใจถอนตัว นั่นคือจุดแตกหักเลยฟางเส้นสุดท้ายขาดพึ่ง คุณแพทองโดนศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนพรรคร่วมที่เคยรักกันปานจะกลืนกินก็กระโดดหนี สถานการณ์มันเลยไหลไปเข้าทางตาอยู่อย่างรัฐบาลคุณอนุทินชาญวีรกุล มาแบบนิ่มๆ มาแบบเฉพาะกิจสุดๆ รัฐบาลอนุทินเกิดขึ้นได้เพราะแรงหนุนจากพรรคประชาชนที่เป็นฝ่ายค้านในตอนนั้นด้วยนะ
อ้าวเฮ้ยพรรคประชาชนไปหนุนเขาทำไม
มันมีเงื่อนไขผูกมัดอยู่ คือรัฐบาลนี้ต้องยุบสภาภายใน 4 เดือนหลังแถลงนโยบาย เหมือนเป็นรัฐบาลขัดตาทัพ เพื่อรอจัดไพ่ล้านกระดานเลือกตั้งใหม่
แต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ถึง 4 เดือน เพราะดันมีเรื่องต้องยุบสภาเร็วกว่ากำหนดอีก
ก็เรื่องแก้รัฐธรรมนูญในสภานั่นแหละเพื่อน ที่เถียงกันจะเป็นจะตายเรื่องประชามติ เรื่องสสร ประเด็นสำคัญคือจะเอาเสียงกึ่งหนึ่งหรือเสียงข้างมากธรรมดา ทะเลาะกันจนสภาล่ม สุดท้ายฝ่ายค้านพรรคประชาชนก็ออกมาบี้ให้คุณอนุทินแสดงความรับผิดชอบ
แกก็เลยจัดให้ยุบสภาเปรี้ยง วันที่ 11 ธันวาคม 68 นำขึ้นทูลเกล้าแล้วก็มาจบที่กำหนดวันเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์ 69 นี่แหละ
เอาละ พอเห็นภาพความวุ่นวายที่ผ่านมาแล้ว ทีนี้มาดูกันที่ตัวผู้เล่นหลักในสนามครั้งนี้ดีกว่าเพื่อน เราแบ่งออกได้เป็น 3 ก๊กใหญ่
ก๊กแรกต้องยกให้แชมป์เก่าด้านกระแสอย่างพรรคประชาชนหรือพรรคสีส้ม
ๆพรรคนี้ชัดเจนมากขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์ใช้กลยุทธ์การเมืองที่กล้าชนแบบไม่ประนีประนอม เขาประกาศจุดยืนชัดเจนว่าจะไม่จับมือกับขั้วอำนาจเดิม
เหมือนที่เขาดันคุณรักชนกศรีนอกขึ้นมาเป็นแกนนำสื่อสาร นี่คือสัญลักษณ์ของการพุ่งชนเลยนะ เพื่อปลุกเร้าฐานเสียงคนรุ่นใหม่และกลุ่มคนเมือง ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างแบบถอนรากถอนโคน
แต่ดาบนี่มันมีสองคมเพื่อน การประกาศว่าไม่จับมือใครมันเท่ก็จริง แต่มันอาจจะทำให้พรรคประชาชนชนะใจคนดู ชนะเลือกตั้ง แต่แพ้เกมจัดตั้งรัฐบาลอีกรอบ
ประเด็นนี้โคตรท้าทายเลย เพราะถึงโพลจะบอกว่าแคนดิเดตนายกของเขา อย่างคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิจะนำโด่ง แต่คะแนนพวกนั้นมันมักจะไปกองกระจุกตัวอยู่ในเขตเมืองใหญ่
ถูกต้อง เพราะออกไปต่างจังหวัด ไปเจอระบบเขตเลือกตั้งที่เขี้ยวลากดิน พรรคสีส้มอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน เพราะต้องไปเจอกับผู้เล่นอีกกลุ่มที่2พรรคภูมิใจไทย หรือพรรคสีน้ำเงิน
รายนี้เขามาคนละแนวเลย ไม่เน้นกระแสไม่เน้นดราม่าโซเชียล
เขาเน้นเจาะครับเพื่อน เจาะเข้าไปที่เครือข่ายอำนาจจริงในพื้นที่ นี่คือกลยุทธ์บ้านใหญ่ในตำราเป๊ะๆเขาไม่สนยอดไลค์แต่เขาสนว่าหัวคะแนนในตำบลนี้คุมชาวบ้านได้กี่คน สสคนไหนมีฐานเสียงส่วนตัวแน่นปึ๊ด
คือการันตีคะแนนได้เลยว่างั้นเถอะ เหมือนเล่นหมากล้อม ค่อยๆ กินพื้นที่ไปเรื่อย
ใช่ แล้วสิ่งที่น่ากลัวสำหรับคู่แข่งคือนิดาโพลวิเคราะห์ว่าพรรคภูมิใจไทยอาจจะได้สสมากถึง 140 ถึง 150 ที่นั่งครับเพื่อน
เฮ้ย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
เยอะดิ แล้วถ้านายได้ตัวเลขนี้จริงนะ มันจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยไปเลย เพราะมันหมายความว่าพรรคภูมิใจไทยจะกลายเป็นพรรคอันดับหนึ่งในสภา และเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลทันที
ถึงคะแนนนิยมรวมทั่วประเทศจะเป็นรอง แต่จำนวนสสชนะขาด ภาพชัดมากว่านี่คือการปะทะกันระหว่างกระแสกับโครงสร้างของจริง
ส่วนผู้เล่นกลุ่มที่ 3 พรรคเพื่อไทยหรือพรรคสีแดง
บอกตรงๆมารอบนี้เหนื่อยหนักเพื่อน สถานการณ์พลิกผันมาก จากที่เคยเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาล ตอนนี้ต้องดิ้นรนสุดๆ มรดกทางการเมืองที่สะสมมากลายเป็นดาบที่กลับมาทิ่มแทงตัวเอง
โดยเฉพาะแผลจากการตระบัดสัตย์ข้ามขั้วไปจับมือกับทหาร มันทำให้เสียมวลชนคนเสื้อแดงไปเยอะมาก แถมยังต้องมาแย่งฐานเสียงกับพรรคประชาชนในภาคเหนือและอีสานอีก
เพื่อไทยรอบนี้เลยกลายสภาพเป็น King Maker หรือผู้กำหนดว่าใครจะได้เป็นรัฐบาล เพราะไม่ว่าจะออกสูตรไหน เพื่อไทยก็ต้องเป็นตัวแปรสำคัญ
งั้นเรามาลองดูฉากทัศน์หลังเลือกตั้งกันหน่อย สูตรจัดตั้งรัฐบาลจะเป็นยังไงได้บ้าง
ถ้าดูจากตัวเลขที่คาดการณ์นะพรรคภูมิใจไทยน่าจะได้เก้าอี้มากที่สุด 140-150 ตามเรื่องเพื่อไทย 80-90 ส่วนพรรคร่วมเดิมอื่นๆ ก็ลดหลั่นกันไป สูตรแรกที่เป็นไปได้มากที่สุดคือ
ภูมิใจไทยจับมือกับเพื่อไทยแล้วบวกด้วยพรรคกล้าธรรม สูตรนี้จะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งแบบมีเสถียรภาพ
หรือสูตรที่ 2 ภูมิใจไทยจับมือเพื่อไทย แต่ดึงประชาธิปัตย์เข้ามาร่วม
สังเกตไหมว่าทั้งสองสูตรมีเพื่อไทยยืนพื้นตลอด เพราะลำพังภูมิใจไทยพรรคเดียวเสียงไม่พอ และผลวิเคราะห์ก็บอกว่าประชาธิปัตย์กับกล้าธรรมเนี่ยเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ฐานเสียงมันทับซ้อนกัน แย่งกันดุเดือด
ดังนั้นภูมิใจไทยในฐานะแกนนำก็ต้องเลือกข้างว่าจะเอาใคร แต่ผลลัพธ์ที่เหมือนกันของทุกสมการคือพรรคประชา
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ